เท่ แต่จริงๆ เอ เค มังกรผมยังอัพไม่เต็มเลยครับ เพชรแม่งเยอะเกิน ค่าสุ่มไม่แพงแต่ค่าค่าอัพแพงเวอร์ โอ้โห ยิงแล้วกลายเป็น หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกด์หน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กเธอหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับผู้ชม เย่วันนี้นะครับก็เป็นวันของฉลามข้างเมกาโลดอนนะครับท่านผู้ชม ก็คือเป็นสกาของเมกาโลดอนเอาแล้วจังหวะนี้ยังไง เออเอ้ย เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมอย่างเท่ แต่จริงๆ เอ เค มังกรผมยังอัพไม่เต็มเลยครับ เพชรแม่งเยอะเกิน ค่าสุ่มไม่แพงแต่ค่าค่าอัพแพงเวอร์ โอ้โห ยิงแล้วกลายเป็นฉลามด้วยสุดจัดประหลัดบอก เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ยแต่ท็อปปิ้งของอย่างอื่นสวยอยู่ครับท่านผู้ชม ก็ในตู้นี้นะครับโอ้มีหมวกฉลามด้วยท่านผู้ชมโอ้โห ใช่หมวกไหมเนี่ยหรือกล่องศพนะแต่กล่องศพนะก็สวยอยู่นะท่านผู้ชม ก็คือตู้นี้ง่ายๆท่านผู้ชมคือแบบว่าเราสามารถนะครับ เลือกนะครับของที่เราไม่ต้องการออกไปได้ท่านผู้ชมก็คือว่า เออเอามากดตรงนี้เฉยนะท่านผู้ชมก็ เลือกของที่เราไม่ต้องการอย่างแรกก็คือชิ้นส่วนความจำกล่องปืนนะครับผมไม่เอาแน่นอนสองชิ้นนี้นะท่านผู้ชม ก็เลือกของที่เราไม่ต้องการสองชิ้นแล้วกดออกไปท่านผู้ชมปึ๊บเรียบร้อยครับ หลังจากนั้น คือกิจกรรมนี้อยู่ ยี่สิบเก้า วันนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ เอ้ยวันที่สามอ๋อวันที่สองวันที่สามวันนี้วันที่สี่ เออใช่วันที่สามท่านผู้ชม ก็อยู่จนถึง ยี่สิบเก้า วันนี้ก็น่าจะราววันที่หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่เป็นเดือนเลยท่านผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปนะครับ เริ่มต้นที่เก้าเพชรนะครับ แล้วก็ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เก้าเพชร ยี่สิบเก้าเพชร สี่สิบเก้าเพชร เก้าสิบเก้า พันเอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า และสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จบที่ไม่เกิน พันหกร้อย เพชรนะครับเพื่อคุณพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพชรก็คือได้ทั้งหมดเหมาตู้นะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็จะกดไปที่เก้าเพชรก่อนท่านผู้ชม แต่ผมไม่ค่อยอยากได้สกาเพราะว่าเห็น damage มันชอบ bug ท่านผู้ชม จังหวะนี้ขอหมวก อื้อหือ ว่าฉันไม่ออกหมวกให้ผมแน่ๆ โอ้เสียใจอ่ะอยากได้อยากได้ลูกฉลามอ่ะไม่อยากได้อย่างอื่น <laughs> สกาไม่อยากได้อยากได้ลูกฉลามมากกว่า อ้าวออกกล่องเฉย เออเปิดเอาชิ้นส่วนไปก่อนท่านผู้ชมรูปปลาฉลามด้วย ต่อไปสี่สิบเก้าเพชรครับ จังหวะนี้ผมว่าออกไม่สเก็ตบอร์ดก็ไอหินอันเดียวเนี่ยหินอันเดียวจริงด้วย นั่นไง เหมือนไม่ล็อกท่านผู้ชมครับ จังหวะนี้ก็เก้าสิบเก้าเพชรครับ จัดไป โอ้โห ไปออกสเก็ตบอร์ด เอ๋ย หมวกนี้น่าจะโดนล็อกออกอันที่สองนะก่อน เอ้ยไม่ใช่กล่องน่าจะเป็นกล่องศพจะหีบศพนะ น่าจะล็อกไปออกก่อน อันสุดท้ายแน่ๆท่านผู้ชมถึงจะได้นะครับ ส่วนสกานี่ก็ถ้าอัพเต็มเลเวลเจ็ดนะอัตรายิงสอง damage หนึ่งหืม เออ อัตรายิงสอง damage หนึ่งมันเท่าสกาชมพูกับสกาไททันนะ มันมีอะไรดีกว่าหรือเปล่าเอ่ยเผื่อดูมีเอฟเฟกต์ครับ ลดความทนทานของเกราะและหมวก อย่างรวดเร็วก็คือเจาะเกราะนะครับคุณผู้ชมคือเหมือนกับว่า มีเอฟเฟกต์ในการเจาะเกราะเจาะหมวกนะเพิ่มขึ้นมานะคุณผู้ชมก็คือนอกนั้นก็จะเหมือนธรรมดาแต่ว่ามันเท่นั่นแหละนะครับคุณผู้ชม ส่วน ค่าสุ่มก็โอ้โหอีกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเพชรผมไม่พอจังหวะนี้ มาสุ่มชุดเล่นก่อน ชุดนี้ก็ออกยากเกินคุณผู้ชมคือแบบว่าสุ่ม หมดไปหลายบาทแล้วก็ยังไม่ออกคุณผู้ชมก็คือแบบว่านี้สุ่มอีกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรที่จะออกก็คือคงจะเป็นล่มนะคุณผู้ชมถ้าผมสุ่มต่อนะไม่ล่มก็กระเป๋านะครับออกแน่ๆถามว่าแล้วพี่ไม่คิดจะเอาไว้เหรอครับพี่อืมก็เอาว่าเดี๋ยว พี่รองบก่อนละกันพี่ค่อยสุ่มเพิ่มคุณผู้ชมถ้าเกิดใครที่แบบว่ารีบร้อนนะครับก็สามารถสุ่มก่อนได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็หมดตู้นี้ก็พันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคุณผู้ชมก็ คิดว่าก็คงล็อกไว้แล้วครับคุณผู้ชมก็คือต้องหมดตู้เท่านั้นแหละครับถึงจะได้นะครับพอได้มาเราก็ต้องมาเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมในแต่ละขั้นในการเลื่อนขั้นนะ เลเวลสองก็จะเพิ่มอะไรมานิดหน่อยครับก็จะคือเพิ่มมานี่คือเอฟเฟกต์ แอดมิชชั่นนี่ครับแล้วก็ท่าทางพิเศษนะครับเหมือนกับ แต่ผมว่าท่าทาง เอ เค มังกรสวยกว่านะเวลาเป็นท่าทางอะ เหมือนท่าทางของ เอ เค มังกรจะสวยกว่านะคุณผู้ชมแต่ว่ารูปทรงมันก็โอเคครับก็ค่อนข้างสวยงามนะแต่ว่า stack ในการบวกนะครับนอกจาก คือมันแบบ คล้ายๆลดความเร็วในการ reload ใช่ไหมคล้ายๆสกาชมพูไปหน่อยผมว่านะ ในมุมมองความคิดของผมผมว่ามันคล้ายๆสกาชมพูอยู่นะ เพราะว่าถ้าเป็นสกาชมพูมันยังแบบว่ายังไง ไหนเอ่ยสกาสกาของเรา สกาชมพูมันก็อัตรายิงสอง damage หนึ่งเหมือนกันแต่มันลดระยะเฉยๆคุณผู้ชมถ้าเป็นสกาไททันก็จะเป็นแบบว่าเออ บวกเลยเออลด magazine เฉยๆนะครับก็คือแบบว่า stack ตอนนี้เมื่อก่อนสกาที่คนไม่ค่อยเล่นเพราะมัน bug นะครับเหมือนยิงหัวไม่ค่อยแตกแต่เดี๋ยวนี้เหมือนก็ว่า พออัพ patch ใหม่สกาชมพูเริ่มจะมีบทบาทนะครับเนื่องจากว่า damage ในการยิงค่อนข้างมีผลนะครับคุณผู้ชม ก็เลยมีการเล่นสกาเยอะขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับในโหมด สี่ สี่ สังเกตง่ายโหมด สี่ สี่ เห็นคนเล่นสกากันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเออน่าจะ น่าจะมีบทบาทในหลังๆนี่แล้วนะครับคุณผู้ชมเรื่องสกานะ ส่วนผมก็ พอแค่นี้นะคุณผู้ชมเพราะว่าเพชรไม่พอนะครับเดี๋ยวรองบก่อนแล้วผมค่อยมาสุ่มเพิ่มนี้แค่มาสุ่มชิมลางให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่า มันออกง่ายไหมแต่บอกเลยว่าล็อกครับแต่ใจจริงอยากได้แค่กล่องศพเฉยๆ <laughs> ไม่อยากได้ปืนอะอยากได้กล่องศพ แต่คิดว่าคงอีกหลายเพชรนะคุณผู้ชมวันนี้ผมจัดไปสามร้อยเพชรละ ต้องเติมอีกพันกว่าเพชรนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไว้ ผมลองงบก่อนแล้วผมค่อยมาสุ่มนะครับคุณผู้ชม ก็อยากได้กล่องศพมันสวยดีนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปสะสมได้แล้วก็ map ซากุระลองเล่นกันยังครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าพอดีว่าไม่มีอะไรหรอกติดเมะมากนะครับคุณผู้ชมก็เลยไม่ได้เล่นนะ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองเล่นกันแล้วก็วิธีอัพนะครับคุณผู้ชมก็คือวิธีอัพอันนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากอัพครับก็จะมีนี่ครับสองแบบก็คือเหมือนกับ เอ เค มังกรเลยนะคือ ซื้อกล่องนะครับกล่องเมกาดอนนะครับก็จะได้หินนะครับกล่องนี้ก็สุ่มหินนะขั้นต่ำสามอันนะครับแล้วก็สูงสุดก็คือสิบอันนะครับหนึ่งกล่องราคาห้าสิบเพชรนะมีโอกาสได้สูงสุดถึงสิบอันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากซื้อเป็นกล่องนะครับอยากซื้อเป็นชิ้นส่วนนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ ตรงไหนอะ เออผมดูแป๊บนึงนะคุณผู้ชม ไอเทมปะอ่าอยู่ตรงไอเทมนะคุณผู้ชม เอ เค มังกรก็มีขายนะเป็นชิ้นส่วนนะครับก็คืออันละสิบเพชรนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าถ้าเกิดเราซื้อกล่องห้าสิบเพชรอะเรามีโอกาสนะครับที่จะสุ่มได้สามอันนั่นคือไม่คุ้มสามสิบเพชร สี่อันก็คือไม่คุ้มอีกสี่สิบเพชรแต่ได้ห้าอันมันก็คุ้มใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่กำไรจะได้จากการที่ว่าเราได้หกได้เจ็ดหรือว่าได้สิบนะครับซึ่งมันมีโอกาสได้เหมือนกันหรือไม่ก็ซื้อเอาจากสิทธิ์ขั้นสูงอย่างผมเนี่ยมี เอ เค มังกรนะแต่ว่าหลักๆผมไม่ได้ซื้อกล่องนะคุณผู้ชมผมก็เนี่ยได้กล่องได้ชิ้นส่วนมาจาก เอ เค มังกรนะครับได้ชิ้นส่วนจากการสุ่มเนี่ยมาจากนี่ครับ พวกกล่องสุ่มนะจากนี่ จากสิทธิ์ขั้นสูงนะคุณผู้ชมแต่ว่า ถือว่ากล่องสุ่มอันนี้จะดีกว่ากล่องสุ่มของ เอ เค นิดนึงนะครับเพราะกล่องสุ่ม เอ เค มันมีอันเดียวด้วย ซึ่งราคาห้าสิบเพชรมีอันเดียวแล้วสุ่มสุ่มเป็นแค่ห้าอันเองหรือเป็นเพราะว่าอันนี้เป็นของสิทธิ์ขั้นสูงไม่รู้คุณผู้ชมแต่ว่าอันใหม่มันมีสิบอันด้วยเพราะฉะนั้นการสุ่มในอันใหม่น่าจะถูกกว่านะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้สุ่มนะครับจะใช้เพชรในการแบบว่าบวกตรงๆเลยก็ราคาก็จะอยู่ราว สี่ ก็จะอยู่ราวหมื่นสี่พันห้าร้อยกว่าเพชรนะคุณผู้ชมครับก็ราวๆนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนสเก็ตบอร์ดผมเริ่มเบื่อสเก็ตบอร์ดโคโน่แล้วผมว่าไม่ค่อยสวยแล้วเดี๋ยวนี้ มันไม่ค่อยโดน ถึงช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยเล่นกันเถอะ เอ้ยเหยียบมีดก็ดีนะ สวยดี ช่วงนี้ไม่อยากเป็นสายเติมเขาเหยียบมีดแล้วกัน หาร่มชูชีพสวยๆใส่คุณผู้ชม จริงๆร่มชูชีพไม่เป็นอะไรที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะจะมีแต่ว่าคนที่ว่าโดดที่หลังเราโดดอยู่หลังเราถึงจะได้เห็นนะว่าร่มชูชีพเราสวยไหม แต่ว่าเราก็ใส่ไปคุณผู้ชมครับคือเพื่อความสวยงามครับใส่ไปให้แบบว่าดูกิ๊บเก๋ยูเลกาอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะได้แบบว่าดูดีนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็เอาว่า คลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะผมสุ่มต่อไม่ได้ละก็ว่ามาชิมลางให้ทุกคนดูเฉยๆว่ามันสุ่มง่ายไหมมันออกง่ายหรือเปล่ามันดีไหมคุณผู้ชมก็ ลองดูนะครับถ้าเกิดใครอยากได้ก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับคุณผู้ชมครับก็ เหมาตู้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพชรนะคุณผู้ชมเหมาตู้เลย หนึ่งพันหกร้อย เพชรอะจัดไปเลยครับถ้าตีเป็นเงินก็อยู่ราวที่ อ่า สามร้อยกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณห้าร้อยกว่าเพชรห้าร้อยกว่าบาทนะคุณผู้ชมห้าร้อยกว่าบาทครับหมดตู้ตามนั้นนะครับจัดไป สายเติมก็จัดเอาไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่ผมว่าสกาชมพูมันดีอยู่แล้วผมก็เล่นแค่สกาชมพูแล้วกัน ไปแล้วบ๊ายบายนะคุณผู้ชมคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้